สวัสดีค่ะ พบกับช่องมะม่วงพากินพาเที่ยวแล้วนะคะ วันนี้มะม่วงก็จะพามาอยู่ในช่วง รีวิวของกับ ของใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ อันแรกวันนี้เรามารีวิว <coughs> เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ที่
เรามารีวิวที่เขาใหญ่นะคะ ลาน เขาล่ม พอดีว่าเรามาค้าง แล้วของมาส่งในวันที่เรากำลังจะเดินทาง เราก็เลย ของมาด้วยเลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมอตัววายที่เราใช้อยู่นะคะ เป็นสมอ แบบนี้ สมอตัววายเป็นตัวเหลี่ยมๆสวยๆ อันนี้มันก็มีหลายราคานะคะ เราสั่งมาจากใน Lazada มันก็มีตัวละตั้งแต่ 55 บาท ตัวละเท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่เราสั่งมาในราคา 10 ตัว 145 บาท บางที่ก็ 10 ตัว 300 กว่าบาท 200 กว่าบาท แต่ของเรา 10 ตัว 155 ราคาประหยัดไม่แพง เราก็ดูรีวิว สินค้าที่เขารีวิวไว้ว่าใช้ดีไม่ดี เราก็ดู
เรานี่ครับใช้เอง
แต่อันเนี้ยรับรองเราใช้เองแล้วดี คือมันจะดูด มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย แต่เขาเรียกกันตัววาย มันจะเป็นร่องๆเนี่ยฮะ ดูหัว
ใช้ได้กับ สภาพดินทุกดิน
ใช่ค่ะ แล้วอยู่หนึบ อันนี้เราซื้อมา
หนึบมากครับ
เราสั่งมา
ยิ่ง
10 ตัว
ยิ่งหน้าฝนเนี่ยหรือเป็นดินทรายอ่ะหนึบมากครับ
145 บาท แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเวลาตอกตรงเนี้ย งอเนี่ยค่ะ ตอกตรงหัวงอเราอย่า อะไรนะ อย่าไปงัดหรืออย่าอะไรนะ
อย่าไปตอกซ้ำให้เอามาดัดเอาไปใช้ต่อได้
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้ายิ่งตอกตอกต่อไปมันจะงอแล้วมันหัก เพราะเป็นอลูมิเนียม
ใช่ เป็นอลูมิเนียม แต่ถ้าถามว่า 145 บาท 10 ตัว เฉลี่ยตัวเท่าไหร่ 10 ตัวก็ 140 ตัวละ 10 บาท
อืมไม่แพง
ตัวละ 10 บาท ใช้ได้สัก 3 งานก็คุ้มแล้วเนาะ แต่มันใช้ได้มากกว่านั้นค่ะ
ใช่เพราะเราใช้มาก็ หลายอุทยานแล้ว
หลายแล้วเนาะ อันนี้คือของใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ นี่ช่วงบอกต่อ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นช่วง ของใหม่แกะกล่อง เราก็ไม่เคยใช้ แต่เราแอบแกะบนเมื่อกี้นี้ อันนี้เราแอบแกะ อันนี้จะเป็นสมอบกเหมือนกัน เป็นสมอบก เกลียว เขาเรียกอะไรอะ เป็นเหล็กเหรอ เป็นเหล็กหรือเป็นเหล็กอันนี้ เหล็ก
เป็นเหล็กเหล็ก
เป็นเหล็ก จะเป็นตัวเกลียวอย่างนี้
เออ
แล้วหัวตรงเนี้ยเขาบอกจะเรืองแสง
ตอนคืน
ตอนกลางคืนเราก็ยังไม่เคยได้ลองใช้สักทีก็
ก็ลองวัดความยาวนี่อันนู้นกับอันนี้
ยาว
เปรียบเทียบกัน
นี่
อันนี้ก็จะมีความยาวกว่า
ใช่ มีความยาวกว่า ก็คืออันนี้ อันนี้ตัวละเท่าไหร่คะ แป๊บ อันนี้รู้สึกว่าจะตัวละ 19 บาท แต่บางที่ก็ขายตัวละ80 50แต่เราสั่งตัว 19 บาทมา เราสั่งมา 5 ตัว แต่เราก็ไม่รู้เรืองแสงหรือเปล่า เราต้องลอง อันนี้เดี๋ยวเราไปแคมป์แล้ว เดี๋ยวเราจะได้ลอง เดี๋ยวจะรู้ว่าเรืองแสง
สั่งในไหนครับ
ใน Lazada หมดเลยทั้ง2อัน ใน Lazada
นี่ครับเรามารีวิวนะครับสถานที่จริง ในการใช้สปริงนะครับ กับเชือกที่ดึงกับไฟชีตนะครับ ในการยืดหยุ่นนะครับ เนี่ยครับ มันจะเกิดการยืดหยุ่นได้เวลา ลมฝนมานะครับ อันนี้เราก็มาสาธิตให้ดู ในการ ใช้นะครับ ก็ดัดแปลงครับ DIY เอาว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ในการ จุดยึดของสปริงนะครับ ที่ กลางไฟชีตเนี่ยครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับตัวสปริง นะครับ นี่ครับ อันนี้ผม DIY ในการใช้กับสมอบกอย่างนี้เลยนะครับ ในการยึด อันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ตอนคืนครับว่า ไฟที่เราปักสมอบกไว้นะครับ ก็เราจะใส่ทุกต้นเลยนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไว้ นี่ นะครับ อันนี้เราก็ใส่ไว้ เหมือนกัน กลางคืนเนาะซะ เดี๋ยว นี่ครับ คือเราก็จะเปิดไว้ เราใช้เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคือมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เราปิดก่อน โอเคเนี่ยครับ สปริง ไฟชีต การใช้สปริง นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ตัวละ35 บาทครับ ก็เอามาลองใช้กันดู นี่ครับนี่ก็อีกหนึ่งต้น นี่ก็อีกหนึ่งต้น นี่ครับ ก็เราก็จะใช้ประมาณนี้ ในการรีวิว นี่ครับ ใช้จริงครับในสถานที่จริง ประมาณนี้ วันนี้เรามารีวิวที่เขาใหญ่นะครับ สถานที่กางเต็นท์เขาร่ม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม ขอบคุณครับ